นี่คือเจ๊แมว ผู้ที่มีความสุขในทุกๆกิจกรรมของชีวิต เจ๊แมวเป็นมะเร็ง เมื่อเจ๊แมวไม่อยากม้วยมรณาจึงหาข้อมูล จนได้พบกับศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ที่ให้บริการดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งครบวงจรด้วยเทคโนโลยีการตรวจวินิจฉัยและรักษาตามมาตรฐานสากลด้วยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสหสาขาวิชาเพื่อวินิจฉัยรักษาโรคมะเร็งอย่างมีประสิทธิภาพรับรองมาตรฐานโดยสมาคมมะเร็งวิทยาแห่งยุโรปหรือ เอสโม แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย
ที่นี่มีการดูแลแบบองค์รวมที่มุ่งเน้นคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยและครอบครัว เพื่อบรรเทาความทุกข์ด้วยการดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็งในทุกมิติค่ะ
ศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เราพร้อมสู้เคียงข้างคุณ